นิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางจังหวัดแพร่เราได้มีการจัดกิจกรรมถนนคนเดิน
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะครับก็ได้บอกว่าอยากให้ทุกท่านได้เล็งเห็นถึง
แล้วก็เป็นวันที่ตรงกับวันแรงงานค่ะ วันที่ หนึ่งพฤษภาคม
ความสำคัญของสุขภาพของคนจังหวัดแพร่เลยทีเดียวนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็เป็นวันดีด้วยนะคะที่ชาวจังหวัดแพร่ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ของการลดละเลิกการใช้โฟมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งในวันนี้เองนะคะทางท่านพิเชษฐ์ไพบูลย์ศิริค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่จะได้นำข้าราชการแล้วก็หน่วยราชการต่างๆนะคะได้มีการประกาศเจตนารมณ์ในการลดละเลิกการใช้โฟม แล้วก็ลดขยะที่สิ้นเปลือง แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็มาร่วมไม้ร่วมมือกันในการลดละเลิกการใช้โฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในวันนี้เองจะมีการให้หน่วยราชการแล้วก็สถานที่ราชการนั้นเป็นหน่วยงานที่ ใช้งดการใช้โฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้คนแพร่ลดการใช้โฟมนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ว่าจังหวัดแพร่จะมีโอกาสได้ประกาศ นะครับมาตรการ no foam นะฮะซึ่งโฟมเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาใหญ่นะฮะเนื่องจากปัญหาโลกร้อนแล้วก็ปัญหาต่างๆที่กระทบต่อสุขภาพนะครับส่วนที่สองก็คือ อยากนำเสนออัตลักษณ์อาหารเมืองแพร่นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็น กระแสสำคัญของจังหวัดแพร่นะครับทางสำนักงานจังหวัดแพร่โดยผู้ว่าจังหวัดแพร่ได้ได้มาตรโครงการหนึ่งนะฮะเป็นการเป็นโครงการอาหารดีพิถีการท่องเที่ยวของแพร่นะครับโดยชูประเด็นอัตลักษณ์อาหารที่เป็นอาหารที่เราลิ้มรสกันมานานนะครับก็คือขนมเส้นเมืองแป้นะครับคำว่าขนมเส้นเมืองแป้เนี่ยนะครับให้อะไรหลากหลายให้กับชาวแพร่นะครับไม่ว่างานบวชงานบุญงานต่างๆเหล่านี้นะฮะเราก็ใช้ขนมเส้นนะครับเราจะประชาสัมพันธ์ให้ให้ชาวการนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ได้ได้ลิ้มรสอาหารตรงนั้นนะครับในส่วนที่สองนะครับเนื่องจากจังหวัดแพร่เรามีพระธาตุช่อแฮศรีสง่าของแพร่นะครับ อาหารสำหรับคนปีขานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มรสอาหารถ้ามา แพร่มาเป็นปีขานก็ลิ้มรสอาหารประจำปีขานก็คือลาบจิ้นนะฮะนะหรือลาบแป้นะครับก็ถือว่าลาบแป้เป็นลาบที่โดดเด่นที่สุดในในภาคเหนือนะครับถ้าหากได้ลิ้มรสนะครับเพราะลาบแป้นี้มีส่วนผสมหลากหลายเป็นต้นว่ามีมะแข่นนี่เป็นต้นนะฮะซึ่งมะแข่นก็มีถือว่าเป็นเป็นยานะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าใครลิ้มรสเมืองแพร่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะมีบันเทิงบนเวทีนะครับมีเจ้าหน้าที่นักวิชาการต่างๆให้ความรู้นะฮะเพื่อให้งานนี้นะนะครับได้ลิ้มรสหลายอย่างสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะก็อยากเชิญชวนนะครับอยากให้งานอย่างนี้นะฮะมีกับเมืองแพร่บ่อยๆแล้วก็ ชาวสาธารณสุขก็จะเอาสิ่งดีๆเหล่านี้นะฮะเพื่อสานต่อให้คนแพร่สืบไปครับขอบคุณมากครับ